ก่อนการก่อตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรี มีเพียงต้นขี้หนอน ไม้เดิมเพียงต้นเดียวที่อยู่รอดในพื้นที่นี้ แต่วันนี้สภาพพื้นที่ที่เป็นดินดานไร้ค่า ไม่สามารถเพาะปลูกพืชใดๆได้ กลับพลิกฟื้นความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาอีกครั้ง นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชดำริให้จัดตั้ง ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรีขึ้น ศูนย์แห่งนี้ได้มุ่งเน้นการฟื้นฟูและสร้างสมดุลให้ระบบนิเวศ ด้วยการคืนสภาพป่า โดยปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง และใช้ระบบป่าเปียก เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ พร้อมฟื้นฟูสภาพดินด้วยการใช้หญ้าแฝกที่ประสบผลสำเร็จเป็นต้นแบบให้กับการพัฒนาพื้นที่ดินดานได้อย่างบริบูรณ์ ยิ่งกว่านั้น ศูนย์ยังได้ศึกษาและพัฒนาการทำเกษตรกรรม ให้สอดคล้องและเหมาะสมกับพื้นที่ โดยถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีในการทำเกษตรกรรมให้เกษตรกรนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ตามแนวพระราชดำริ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ความสำเร็จของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่สามารถพัฒนาพื้นดินที่เสื่อมโทรมให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ได้อีกครั้ง ถือเป็นต้นแบบในการนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่อื่นๆ เพื่อฟื้นคืนความสมบูรณ์ให้แผ่นดิน พร้อมทั้งวางรากฐานให้ราษฎรอยู่กินได้ด้วยการพึ่งพาตนเอง